อ่าเรียบร้อยนะครับ Isuzu D-Max นะครับ เครื่อง สองพันห้า ยูโรสามนะครับ เนี่ยยูโรสามนะครับ ฝาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แวะมาเปลี่ยนท่อแทนแคทนะครับ แล้วก็ท่อนท้ายครับ ท่อนท้ายมีพักใบหนึ่ง เปลี่ยนท่อนท้ายอย่างเดียวนะครับ ท่อนท้ายใบเลสนะครับ ธรรมดา สายซุ่ม ท่อนท้ายมีพักนะครับ แค่สองอย่าง เป็นตัวนี้นะครับ ท่อนท้ายอย่างเดียว มาลองฟังเสียงดู อ่า รถเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย จี ที ไอ ไม่ได้หมุนเลยครับ เฮ้ย มันมันรถเดิมเปล่าวะเนี่ย